สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคาใจ วันนี้ผม พร้อมกับผศ.ดร.ธนชาติปทุมสวัสดิ์มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเรื่องคาใจก็มีให้เราคาใจได้ทุกวันนะครับเป็นเรื่องปกติของคนนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะว่าตอนนี้
อืม
ธุรกิจ การซื้อขายผ่านเว็บไซต์ผ่านทางทีวีมากมายมหาศาลนะครับเป็นมูลค่ามากมายมหาศาลเพราะว่าคนนิยม
อืม อืม
แล้วมันเป็นการประหยัดเวลา
ครับ
คนที่จะเดินทางมาซื้อของเขาก็ซื้อผ่านไปรษณีย์กันทั้งนั้นเลยนะอาจารย์
อืม
ไปรษณีย์แต่ละแห่งเนี่ยเต็มไปหมดเลยกับผู้ส่งสินค้า
ครับ
ระหว่าง ผู้ประกอบการนะฮะธุรกิจ ขายสินค้าทุกอย่างอาจารย์
อืม
มากมายมหาศาลเลยนะฮะ
เพราะไปรษณีย์นี้จะเป็นสื่อกลางในโลจิสติกหมายถึงว่าในการขนส่ง
ครับ อือฮึ
ทั้งหมดเลยนะไปในประเทศต่างประเทศ
ครับ อือฮึ
หรือวันนี้เราจะเห็นการโฆษณาแถวแจ้งวัฒนะเนี่ยนะไปรษณีย์เราเรียกว่าขนส่งแหนมเนืองก็ขนส่งทุกอย่างพระเครื่องหลายอย่างมารวมกันในไปรษณีย์เพราะเป็นตัวหนึ่งก็เรียกกระจายไปสู่เข้าถึงคนที่รับเนี่ยได้รวดเร็วขึ้น
อือฮึ เออ ครับ ครับอันนั้นคือแนวคิด
ครับ อ่า
ที่เขาพัฒนาเมื่อ 3-4 ปีก่อน
ครับ
เราก็ยังชื่นใจเลยว่าโอเค
อืม
การสื่อสารทางไปรษณีย์แต่ก่อนส่งไปรษณีย์อย่างเดียวนะครับแค่ซองจดหมาย3
ครับ
บาทนี่ก็ขาดทุนแล้วก็พัฒนารูปแบบขององค์กรการทำธุรกิจมาเป็นในรูปของบริษัท
อืม ครับ
มีการโลจิสติก ส่งสินค้ามากขึ้นตอบโจทย์การทำธุรกิจมากขึ้นแต่ช่วงเดี๋ยวนี้นะอาจารย์
อืม อืมเป็นไงฮะ
เราผมไปหาเห็นในเว็บไซต์นะครับ
ครับ
มีบุรุษไปรษณีย์เริ่มทำงานมากไปหรือเปล่าเขาก็ไม่ค่อยรับผิดชอบกับสินค้า
อืม อืม
ใน YouTube ที่เช่นที
ครับ
ของ
อืม
ของวัดพัสดุไปรษณีย์บ้างนะครับโยนของบ้างได้รับความเสียหายบ้าง
ครับ อืม บางทีเป็นลักษณะเหมือนเอาซอร์หรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นไม่ใช่เป็นพนักงานไปรษณีย์โดยตรงแต่เป็นลูกจ้างหรือรายวันเนี่ยนะมาทำงานก็เหมือนการ
อืม
ขนส่งทาง อากาศยานเนี่ยเราจะเห็นแถวเวลาลงมา สายพานเครื่องบินใช่ไหมอาจจะ
ครับ อืม
ประมาณผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องไปสอบดูว่าเป็นพนักงานไปรษณีย์หรือว่าเป็นเอาซอร์ที่มารับในการที่ลำเลียงถ่ายสินค้าต่างๆ
ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้รับ
อืม ครับ อบรมนะ
อ่าฮะ
แล้วก็สื่อมันออกไปแล้ว
ครับ
ประชาชนดูกันแล้วนี่ว่ามันเป็นยังไงยิ่ง
อืม
โซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่องของ YouTube นี่โอ้เห็นกันเต็มเลยนี่ขนาดเราคุยเนี่ยก็จะมีภาพประกอบ
ครับ อืมใช่
<laughs> ก็เห็นกันไปหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับอืม
คือระบบไปรษณีย์เราต้องยอมรับว่าเราตอนนี้ใครก็มองว่ามองไปรษณีย์เป็นตัวหลัก
ครับ
ไอ้ที่จะเป็นเอาท์ซอร์สหรือบริษัทอันอื่นๆเนี่ย
อืม ครับ
คงจะไม่ได้ถูกกำหนดว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะฮะว่า
อืม ครับ
ธุรกิจนี้ทำไม ไปรษณีย์ควรรับผิดชอบแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกมากมาย
อืม อืม
อาจารย์ผมมีภาพประกอบเยอะแยะเลยนะเช่นอย่างตัวอย่างเช่น
อ่า ครับ
เขาส่งของไปแล้วอย่างพกง
อืม ครับ
นี่แพงมากอาจารย์
อืม
นะฮะอย่างจดหมายชิ้นหนึ่งนะครับแค่นี้
อืม
สมมติว่า89 บาท
ครับ
บวกค่าพกงเพิ่มไปอีกนะ
อืม
ด่วน ไปถึง ปลายทางไปรษณีย์ไม่ไปส่งเขา
คงไปส่งนะผมว่า ไม่หมายถึงว่าไม่ไปส่งเหรอ
ไม่
เออ
เอาละเราสอบถาม
ครับเออ ครับ
ที่คนคาใจทั้งหลายแหล่เนี่ยฮะที่โทรมาหาว่าเอ๊ะมันทำไมไม่ส่งผมก็ที่จริง
เออ เออ
ผมต่อสายไปถึงอธิบดีนะว่าขอโฟนอินพอดีท่านไม่ว่าง
ครับ อืม ครับ
นะครับ เหตุการณ์อย่างนี้มันซ้ำซากแล้วมันก็มีมาตลอดนะครับเพราะว่าเรายังจะดูภาพอินเสิร์ตที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะว่านี่ความเสียหายที่เขาเกิดขึ้นอย่างไร
อืม ครับ อืม ครับ
เอาล่ะอย่างเช่นตัวอย่างว่า พอไปรษณีย์เขาบอกว่าบ้านดิฉันเนี่ยอยู่ใกล้ไปรษณีย์แท้ๆเขาไม่มาส่งเลยกระดาษก็ไม่เห็นมาให้เลยผมก็เคยไปคุย
อืม ครับ
พอได้ข้อมูลผมไปคุยกับหัวหน้าไปรษณีย์บอกเอออย่างนี้มันมีจริงไหม
อืม
ไปรษณีย์ท่านก็บอกว่ามีจริงครับ เพราะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้มากผมก็บอกว่าโอเคดีแต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆมาตลอดความรับเสียหายเนี่ยความเสียหายนี่มหาศาล
อืม ครับ อืมเพราะว่าเวลาส่งไปแล้วถ้าไม่ได้รับสินค้าก็เราไปตามได้ใช่ไหมครับเนี่ยเพราะว่าเขาจะเขียนกำหนดบางทีนะในเรื่องหนังสือเวลาแจ้งมาที่บ้านเนี่ยเขากำหนดว่า7 วัน
ครับ
หรือวันทำการเวลาไหนเขียนชัดเจนนะ
อืม
แต่ถ้าเกิด ใบที่มาเสียบฤดูฝนเนี่ยฝนตกมันเปียกหรือว่าไม่ได้บางครั้งเนี่ยผู้อยู่อาศัยไม่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะกลายเป็นว่า
ครับ
เลย7 วันพอเลย7 วันนี้เขาก็ส่งคืนมายัง
ครับ
ต้นสังกัดก็จะลำบากว่า
คืออย่างนี้
อืม
ไอ้ที่ไปส่งมันไม่ว่าแต่ที่เราได้รับข้อมูลมาคือไม่ไปส่ง มือไปส่งแล้วอีกอันหนึ่งเวลาไปส่งเขาไปถามแล้วว่าเลข
อืม
EN เนี่ย
อืม
EN นี่เท่าไหร่หมายถึงว่า EN เป็นโค้ด
ครับ โกดครับ
ของ ปลายทางเจ้าของบ้านปลายทางที่จะไปรับสินค้าที่ไปรษณีย์
อืม ครับ
ไปรษณีย์บางแห่งบอกว่าสินค้ายังไม่ถึงเลย
อืม
ทั้งที่ลูกค้าบอกว่าเช็คแล้วนะสินค้าอยู่ที่ไปรษณีย์ของท่านเขาก็บอกเดี๋ยวดูให้แต่บางแห่งก็ดี
ครับ
นะฮะอย่างตัวเลขเงินไม่ตรงเขาก็บอกอ๋อตัวเลขไปรษณีย์ที่หน้าจอหน้าซองจ่าหน้าซองเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกับตัวเลขที่
ครับ
เรียกเก็บไปเขาก็โทรมาว่าจะทำยังไง
คือถ้าดูแบบนี้เนี่ยก็อยากฝากนะถ้ากรณีนี้เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยอยากฝากไปรษณีย์ว่า
อืม
วันนี้เราจะเดินเข้าไปในไปรษณีย์เนี่ยนะจะเห็นว่าข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะ
อืม ครับ
ที่เป็นพนักงานของไปรษณีย์เนี่ย บริษัทจำกัดมหาชนนี่แหละ
ครับ
ใส่เสื้อสีแดงๆอะไร
เออ
มีที่เป็นพนักงานจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นพนักงานฝึกงาน
ครับ เป็นลูกจ้าง
พอลูกจ้างฝึกงานเนี่ยต้องไปอบรมให้ชัด เพราะหนึ่งการบริการเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเป็นน้องๆนักศึกษา
อืม ครับ
เราก็เห็นใจโอเคเห็นด้วยว่านักศึกษาเนี่ยมาช่วยฝึกงานแต่บางครั้งเนี่ยในวิธีการที่รับเนี่ยเพราะอ่านไปรษณีย์เป็นงานบริการ
อืม ครับ
พออ่านบริการแล้วกลายเป็นว่าจะเคร่งเครียดก็ไม่ได้
อืม
ทีนี้ในส่วนของ เวลาไปนำส่ง
อืม
ปลายทางสมมติว่าส่งจากกรุงเทพไปยังเชียงราย
ครับ
ไปรษณีย์เชียงรายหรืออำเภอใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะนำส่งไปยังหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าถ้าเกิดบ้านไหนไม่อยู่ก็จะมีใบปะอยู่ว่า
ไม่ตอบรับว่างั้นเถอะ
ใบตอบรับว่า
ครับ
นี่นะแล้วก็เขียนนี้ส่วนหนึ่งก็ประเด็นที่สองก็คือว่าที่อาจารย์พูดเนี่ยว่าถ้าเกิดใบนี้หายหรือไม่ได้ไปส่งจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยผมคิดว่าไปรษณีย์
ต้องรับผิดชอบนะ
จะต้อง ทบทวนดูว่าเป็นอย่างไร
ครับ คือปฏิญาณของไปรษณีย์เขามีอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับไปถ่ายที่ไปรษณีย์
ครับ ครับ
คำปฏิญาณของพนักงานไปรษณีย์บอกว่า
อืม
จะรักษา
อืม
พัสดุ
ครับ
เหมือนเป็นของเราทำนองนั้นนะฮะอันนี้แต่ความจริงแล้วนี่สินค้าที่กลับมานะครับไอ้ที่มีปัญหาที่ส่งคืนมานี่มันยับยุยี่หมด
อืม ครับ อืม
แล้วอีกอันคือหน้าซองเนี่ยไม่รู้เขาไปโกรธอะไรใครมาเขาจะขีดขยับี
ม ตัวอย่างด้วยนะ
มีตัวอย่างฮะมีตัวอย่างที่
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องไป ในการบริหารจัดการเนี่ยเพราะวันนี้เนี่ยไปรษณีย์ที่ผมเห็นวิสัยทัศน์เนี่ยนะ
ครับ
ที่ในเรื่องการ บริหารจัดการซึ่งเป็นรูปแบบใหม่
ครับ
จะเหมือนกับโอ้โหท่านส่งได้ทุกเรื่องเลยทุกอย่างเลยตั้งแต่
อืม
ที่กล่าวไปแล้วก็คือตั้งแต่ปลาเครื่องจนถึงตู้เย็นอะไรทั้งระบบใหญ่โตมโหฬารเนี่ยได้หมดเลยอาหารการกินได้หมดเลยหรือท่านจะไปไปรษณีย์เนี่ย
ครับ
มีทั้งหมดแหละเหมือนกับเป็นห้างสรรพสินค้าก็ว่าได้เลยนะตอนนี้นะ
ครับใช่
ทีนี้วิธีการเหล่านี้เนี่ยน่าจะไปคัดเลือกดูเอาความชำนาญแต่ละด้าน
อืม ครับ
อย่าไปหวังกำไรอะไรมากนักที่การบริการเหล่านี้เพราะเราไม่ได้เป็นธนาคารโดยตรงความชำนาญของธนาคารในเรื่องแบงก์เรื่องเงินสถาบันการเงินไปรษณีย์ก็ในเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยปรับโอ้ไปรษณีย์ท่านรู้ไหมว่าเกิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะ
อืม ใช่ ใช่
สุโขทัยมากำแพงเพชรเดี๋ยวไล่มาจนเรื่อยเปลี่ยนมา มีบริษัทเดินเรือ
ครับ
นะหลายเรื่องแล้วก็สุดท้ายที่เห็นไปรษณีย์จริงนะสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับที่ท่านเอง เหมือนกับทรงให้เป็นไปรษณีย์มาทุกวันนี้
เป็นผู้ก่อตั้งไปรษณีย์ไทย
เป็นผู้ก่อตั้งไปรษณีย์ไทยเนี่ยเพราะวันนี้เองจะให้เห็นถึงภาพว่าวิวัฒนาการไปรษณีย์ก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยนะเป็นบริษัทจำกัดขึ้นมาเมื่อปี 220 เหล่านี้ก็เลยมีวิวัฒนาการเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยในการพัฒนาเราชื่นชมว่าไปรษณีย์เนี่ยมี
ครับ ครับ
ในการบริการที่ดีเลิศแต่บางกรณีที่ท่านพูดเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทบทวนกัน
อืม ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาไปรษณีย์นะครับในเรื่องของการรับส่งเอกสารทั้งหมด ที่มีปัญหาแล้วอีกสักครู่เรามาพบกันช่วงหน้าครับ